นาตยาเตยาชาสัตว์คารวะกายาเวราโสกัสสุจุปะเถวาอเนกาอันตารยาปิวินาสันตุเสสตุชัยเสติตานังลาปังโสติ ขังบาลสิริอายุจาวันโตจะปวะกังวุติยะสวาสัตตวะสัจายุจเชวะเสตีภวันตุเตียภวตุส ดิระภวันตุเตภวตุสาภะั